เบิ่งพี่น้อง ตอนแรกเขาว่าเขาสิบ่ถ่ายคลิปแล้วล่ะ เห็ดผึ้งเกาลัดอิหยังมาดอกใหญ่ดอกโตคักแท้พี่น้อง จะซอยเขาเบิ่งแหน่ มื้อนี้ข้อยมาป่าเห็ดผึ้งเกาลัด เบิ่งแหน่พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆแหม ข้อยว่าข้อยสิบ่ถ่ายคลิปแล้วล่ะ ข้อยเลยอดบ่ได้ มันดอกใหญ่แหมพี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นตาหน่ายว่า อู้ย เห็ดผึ้งเกาลัดอิหยังคือมาดอกใหญ่แท้ เนี่ยพี่น้องเบิ่ง เห็ดขอนสนน้ำผึ้ง เอ้ย เห็ดขอนสนน้ำตาล เบิ่ง บานเบิดล่ะ พุ้นน่ะ เด้อพี่น้อง อันนี้ยังบ่เฒ่า ยังบานหน่อยๆ แต่ว่าข้อยบ่เก็บเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดผึ้ง เอ้ย บ่แม่น เห็ดขอนสนน้ำตาลพี่น้อง พุ้นเพิ่นบานเบิดล่ะ ตะกร้าน้อยข้อยอยู่พุ้น เบิ่ง กอบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ข้อยตั้งใจมาเก็บเห็ดผึ้งเกาลัดพี่น้อง ข้อยบ่ว่า ข้อยบ่แวะป่าอันเห็ดผึ้งหวานดอก ข้อยย้านข้อยอดใจบ่ได้อีก ดอกใหญ่ๆ ไปเอาฟองน้ำเพิ่นออก ดอกใหญ่อีหลีพี่น้อง อันเห็ดผึ้งเกาลัดป่านี่แหม เบิ่ง มีแต่ต้น มีแต่อันดอกใหญ่ๆ อวบๆ แหน่ ข้อยสิตัดเอาแต่ดอกเพิ่นเด้อพี่น้อง โอ้ย อันนี้เน่าแล้ว ข้อยก็สิเอาแต่ดอกเพิ่นนะพี่น้อง โอ้ย บ่เอาดีกว่า ดอกนี้ดีกว่า ดอกส่ำนี้กำลังแซ่บพี่น้อง เนี่ย กำลังแซ่บพอดีพอดีเลย กรุบกรุบ ข้อยเจอเห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่งพี่น้อง เอาได้บ่ โอ้ย เอาบ่เอาดีวะพี่น้อง เพิ่นยังแข็งอยู่แหม เบิ่งจักหน่อยกัน ป๊าด ดอกนี่ ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เพิ่นเน่าแล้ว ป๊าด พี่น้อง เห็ดขอนสนกำลังขึ้นเบิ่งแหน่ เต็มไปเบิดอโลดเบิ่งแหน่ ป๊าด ปัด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  เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ เห็ดขอนสนกำลังขึ้นพุ้นน่ะพี่น้อง ป๊าด ปัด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  เบิ่ง แต่ข้อยบ่ได้เก็บเด้อพี่น้อง ข้อยบ่ได้ตั้งใจสิมาเก็บเพิ่น เดี๋ยวให้ถ่ายให้เบิ่งจักหน่อย นู่นเบิ่งพี่น้องเห็นบ่ เห็ดขอนสน ป๊าด กำลังขึ้นอย่างคักเลยพี่น้องเห็นบ่ พุ้นน่ะ ปื๊ด พุ้นนะ เบิ่งแน่พี่น้อง ป๊าด เห็ดขอนสนกำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้น พุ้นนะ ยาวไปฮอดพุ้นนะ นี่ๆๆ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ป๊าด มันหลายคักแท้ โอ้ โอ้ ข่อยขอถ่ายรูปนี่เด้อพี่น้อง แต่ว่าข่อยบ่เก็บดอก เกิดบ่อย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดขอนสนน้ำตาล ปื๊ด ตาสะออนเนาะพี่น้อง กำลังขึ้นแหม นะ ป๊าด เป็นหายเป็นขาดขึ้นหลายแท้ มาเด้อ มาเก็บเห็ดขอนสนเด้อพี่น้อง นี่อีกขอนหนึ่งพี่น้อง เบิ่งเพิ่นออก ป๊าด มาเด้อ ผู้ใดสิเก็บเห็ดขอนสนมาเด้อ มาเด้อ หลายคัก อันนี้อีกตอหนึ่งพี่น้อง กำลังขึ้นพุ้น ไปทางพุ้นอีกตอหนึ่ง ป๊าด เห็ดขอนสนกำลังขึ้นแหม มื้อนี้เขาเอาแต่เห็ดผึ้งเกาลัดพอพี่น้องเอ้ย เสียงลมแฮงอยู่เด้พี่น้อง ข่อยก็ถ่ายมั่งบ่ถ่ายมั่งเด้อพี่น้อง ลมมันแฮงแหม เบิ่งพี่น้อง เห็ดดำขาส้มกำลังออก กำลังออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เต็มไปเบิดอะโลดพี่น้อง พี่นะ กำลังออกเต็มเลย แต่ว่าข่อยบ่เก็บเด้อพี่น้อง แม่นเบิดเลยนี่ เห็นบ่ เหลืองเต็มไปเบิดอะโลดพี่น้อง นะ หลายคักเด้ แต่ว่าทางนี้บ่มีคนกินเด้พี่น้อง ยินเสียงลม โอ้ย เฒ่า เบิ่งพี่น้อง เกิดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ แต่เสียดายเนาะ ทางนี้บ่ค่อยมีคนกินเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายคักเห็ด คิดบ่จะเบิ่งพี่น้อง กำลังเกิดหลาย เห็ดดำขาส้มนี่ ทางนี้กำลังออกคักออกแน่เด้พี่น้อง เอาไว้มื้อใดข้อยขยันข้อยสิมาเก็บไปหมกจักหมกอยู่ ข้อยก็กินอยู่ แต่ว่าข้อยบ่ค่อยมักปานใดนะพี่น้อง เบิ่ง แม่นเบิดเลย ป่าก็โล่งๆ ดี เห็นบ่พี่น้อง สะออนบ่พี่น้อง เบิ่งเนี่ย ขึ้น กำลังขึ้นเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ เบิ่ง หลายหลายพี่น้องเอ๋ย เห็ดดำขาส้มพุ้นนะ แม่นเบิดพี่น้อง แต่สะออนเนาะพี่น้องเนาะ ทางอื่นเขาเจ้าเก็บขาย ทางนอร์เวย์ ทางอันสวีเดนเขาเจ้าเก็บขายแหม ทางข่อยละบ่มีผู้ใดแลเลย แต่เสียดาย เก็บขายก็บ่ได้ จักสิไปขายไสพี่น้องเอ้ย จะเบิ่งพี่น้อง เห็ดผึ้งเกาลัดดอกใหญ่ๆ เบิ่ง ดอกบักใหญ่หนึ่ง เห็ดผึ้งเกาลัด เอาไปตากแดดก่อนนะ อุ้ย ถากเอ้ย เบิ่งสภาพป่าพี่น้อง โล่งโล่ง มีแสงแดดแต่ว่าอากาศเย็นเย็น 4 องศาเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเอาขาเห็ดมาปล่อยข้างป่าเนี่ย ดอกซ้ำนี่กำลังแซ่บ ใบไม้ร่วงหมดแล้ว สงสัยเห็ดผึ้งหวานบ่ออกละมั้งเนาะพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง ข้อยเจอเห็ดผึ้งเลือด ข้อยเป็นบ้าพี่น้อง ข้อยสิกดถ่ายคลิป ข้อยไปกดออกแหม เห็ดผึ้งเลือด เห็ดเวอร์วังขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งหวาน โอ้ krásný.
Jo, krásný.
ว้าว
Docela hodně.
โอ้ย small <laughs> lovely bird very good เนี่ย
Jo.
ปาด เขาเจ้าได้เห็ดหลายคัก พี่น้อง ข้อยเอาไปถามฝรั่งหม่องหั้น เพิ่นบ่กิน เพิ่นส่ายหัวดิกดิกดิก คนบ้านนี้เขาเจ้าบ่กิน เพิ่นว่า เขาเจ้าหาอยู่ เพิ่นว่า เอาไปถามเพิ่น เพิ่นว่าบ่กิน เพราะว่าเห็ดบ้านนี้มันหลายนะพี่น้อง เขาเจ้าเลือกกินได้ <laughs> ข้อยถือไปย่างไปถามเขาเจ้าว่าเจ้าบ้านเจ้ากินบ่ เขาเจ้าบ่กิน เขาเจ้าส่ายหัวดิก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 พี่น้อง คนบ้านนี้เลือกกินยากยากเลยพี่น้อง เขาเจ้าบ่กินเห็ดอันสุ่มสี่สุ่มห้าเด้ พุ้นๆ ลาวไปละ ย่างดิกดิกดิกไปละ เห็นบ่ ขอเขาเจ้าถ่ายเนี่ย ขอว่าขอถ่ายรูปเห็ดหน่อยเด้อ เขาเจ้าว่าโอเค โอเค ซั่นว่า พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดผึ้งเกาลัด โอ้ย เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง เห็นบ่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้เห็ดบ้านนี้ ป๊าด พี่น้องแกเบิ่งป่านี่ก็ได้ เห็ดอันดำขาส้มที่ฝรั่งเขาเจ้าว่าบ่กิน บ่กินน่ะนะพี่น้องเบิ่ง ป๊าด ออกคักออกแน่พี่น้องแกเบิ่ง เบิ่ง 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 เห็ดดำขาส้มเนี่ย ฝรั่งว่าบ่กิน กินบ่เป็น เห็ดเบื่อเพิ่นว่า โอ้ย งืดหลาย เป็นจุ่มๆอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นหายเป็นขาด แม่นเบิดเลยแถวนี้ พุ้นพุ้นพุ้น ย่างหลิ่วๆเมือเลยเห็นบ่ เราได้เต็มตะกร้าเลย ข้อยก็สิออกจากป่าคือกันล่ะพี่น้อง เสียงลมแฮง ตั้งใจมาเก็บเห็ดผึ้งเกาลัด เขาเจ้าเก็บดักหน้าข้อยเบิดเลย แต่ว่าข้อยก็ได้หลายอยู่หรอกว่า แค่นี้ก็พอแล้วพี่น้อง เขาเจ้าขับรถกันเข้ามา ข้อยก็ขับคือกัน <laughs> ข้อยขับจักรยานมาคือกัน <laughs> ดอกตุปุตะปิ ตะมุตะมิ เห็ดผึ้งเกาลัด โอ้ยโอ้ย ดอกงามอยู่เด้พี่น้อง ตะเอาะแตะแอะ ตอนแรกจอดอยู่สามคันพี่น้อง ก็หายเบิดละ เขาเห็นข้อยมาเขาหายแล้วล่ะ เขาเจ้าได้ผู้ละเต็มตะกร้าเต็มตะกร้า ข้อยก็สิกลับคือกันละพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านละพี่น้อง ได้ส่ำนี่ละ ไปบ่ทันเขาเจ้า เขาเจ้าเก็บเบิดก่อน เนี่ยเห็ดผึ้งเกาลัดเด้อพี่น้องเด้อ ดอกใหญ่ใหญ่เบิ่งเนี่ย ดอกใหญ่คัก เห็ดผึ้งเกาลัดเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ข้อยสิต้มใส่ช่องฟรีซเอาไว้ เพราะว่าเห็ดผึ้งเกาลัดนี่ก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิออกกรุบกรุบกรุบคือกันกับเห็ดผึ้งแม่มดนี่แหละ เห็ดผึ้งเลือดเนี่ย ได้มาหน่อยหนึ่ง ไปบ่ทันเขาเจ้า เขาเจ้าอยู่ในป่า เจอคนไปก่อนสี่ห้าคน มีแต่ได้ล้นตะกร้าพี่น้อง ข้อยได้มานิดเดียว แต่ว่าก็ดีก็ยังได้เด้พี่น้องเห็นบ่ ข้อยสิเอาไปต้มช็อก เอ้ย น็อกน้ำเย็นใส่ช่องฟรีซเอาไว้กินหน้าหนาวพี่น้องเอ้ย